เธอนั้นช่างสวยสง่างามและมีระดับ นี่คือเรื่องราวความรักของเจ้าแมวทั้งสอง และตอนจบจะเป็นเช่นไร ความปั่นป่วนในครั้งนี้จะเกิดอะไร ขอให้คุณผู้ชมได้ติดตามชม อ้าว ไปซะแล้ว แย่จัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาเลยนะ
เอาเลยแปะนี่ไงแปะปิวเลย
อะอะ อะไรเนี่ย ฉันยังไม่ทันหาเลยแกมาแปะได้ยังไงเนี่ยงะ
เอ้าแกแกแกหาฉันไม่ได้เองอะช่วยไม่ได้ฉันก็แปะแกอย่างเงี้ยแหละนับใหม่เลยเร็วๆเล่นซ่อนแอบก็ต้องโดนแปะก็ต้องนับใหม่เข้าใจไหม
นี่เจ้าหมี นี่ฉันเป็นมารอบที่สิบแปดแล้วนะ ยังไม่ทันได้เล่นเลยเนี่ย แกมาแปะอยู่ข้างหลังฉันตลอดเลย แล้วจะได้เล่นไหมเนี่ยฮะ
อะไรฮะแกแกก็นับใหม่สินับใหม่เลยนับใหม่อยู่นี้เลย
อะไรเนี่ย นับก็นับ เออแกไปแอบเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันแอบเลยแหละ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอายัง
เอาเลย
เอาเลยนะอะ
แปะ
ฉันไม่เล่นแหละ ไปแล้วงอ
ไม่เอาอะอะไรแกขี้แพ้ไม่ยอมเล่นด้วยอะไรอะหนีอีกดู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 หนีดูดูเปลี่ยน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 
ว่าเจ้าหมีนี่จริงๆเลยเนี่ย เล่นขี้โกงอีกแล้ว วันหลังฉันไม่เล่นกับแกแล้วเจ้าหมีเฮ้ยแบบอ้า เออค่าพยาบาลแพงชะมัดเลยอ่ะเจ้าหมี
เข็นเข็น เข็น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 ไอ้อะไรทำไมพูดมากจังเลยฉันอุตส่าห์เข็นให้แกเนี่ยเร็วๆเลยไปเข็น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 
อะไรเนี่ย นี่แกเข็นเป็นปะเนี่ย เป็นเพราะแกนะเนี่ยทำให้ฉันเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะ
นี่พูดมากไม่ได้แกกำลังเป็นศาสตราจารย์เอ็กซ์อยู่เนี่ยเนี่ยมี Professor X เนี่ยเข้าใจไหมใส่ชุดดำนี่ใช่เลยใส่สูทนี่ใช่เลย
โอ้โห
Professor X ชัดๆ
นี่ก็เป็นเพราะแกชัดๆเลย ฉันต้องมานั่งวีลแชร์อย่างนี้เนี่ย ไปดีกว่าเออ
ไอ้ที่ออกนั่งวีลแชร์กลายเป็นศาสตราจารย์เอกเลยนะบอกไว้ก่อนเลยตัวตัวเอกเลยนะบอกไว้ก่อนเลยเร็วเข็นไปเร็วเข็นเข็น
แกมานั่งแทนไหมล่ะฮะ เออ
เข็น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 นี่แน่เข็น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 ไอ้หนักจริงๆเลยหนักจริงๆเลยให้ให้นี่แน่หนักจริงๆเลย
นี่เจ้าหมี แกตามแท็กซี่ให้ฉันยังเนี่ยฮะ
อะไรทำไมแกเรื่องมากจังนี่ฉันอุตส่าห์เรียกรถให้แกแล้วนะแกยังจะมาเรียกแท็กซี่อีกเหรอฮะเนี่ย
ฉันต้องนั่งแท็กซี่นะ ฉันไม่นั่งรถบัสนะ คนเยอะมากเลยแหละ ตอนนี้เนี่ย
อะไรเรื่องมากอีกก็มีอารมณ์อะไรนั่งก็นั่งนั่งไปเถอะเนี่ยเราไม่มีตังค์จ่ายขึ้นแท็กซี่กันแล้วนะบอกไว้ก่อนเลยอ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยมายืนหน้าเหวอตรงนี้นี่แก cartoon cat ใช่ไหมเนี่ยฮะทำไมทำหน้าทำตาอย่างนั้นน่ะ
นี่
อะไร
แกไปยุ่งอะไรกับมันอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมันก็เขมือบแกหรอกดูสิ มันยิ่งเศร้าๆอยู่
มันไม่เขมือบหรอกดูสิเนี่ยแต่หน้ามันแปลกๆนะเนี่ยดูสินี่แก
เออ
cartoon cat ทำไมแกหน้าเศร้าจังเลยเนี่ยฮะอกห หักหรือไงฮะใช่ไหมอกหักใช่ไหมเนี่ยหน้าตาอย่างนี้เนี่ย
ฉันว่านะมันไม่ได้อกหักหรอกมันอยากจะกินแกมากกว่า
โอ้โห
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่แกจะบ้าหรือไงเพื่อนอกหักอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยดูดีสีหน้าอย่างเงี้ยอกหักแน่นอนหน้าเวอเวอปากเวอเวอตาโตๆอย่างเงี้ยฉันอ่านกิริยาได้บอกไว้ก่อนเลยไม่เหมือนแกแกเป็นศาสตราจารย์เองแต่แกอ่านจิตใจ Cartoon Cat ไม่ได้อะนะฮะทำไมแกอ่านจิตใจมันไม่ได้อะแทนที่จะอ่านจิตใจมันได้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนี่ Cartoon Cat มีอะไรให้ช่วยไหมฮะ ฮะอะไรนะไม่มีให้ช่วยแต่ฉันอยากจะช่วยแกบอกไว้ก่อน <laughs> นี่เจ้าต่อตอปิโดฉันว่ามันอกหักแน่เลยเราต้องเป็นพ่อสื่อให้มันนะเข้าใจไหมเราต้องช่วยหาวิธีให้มันจีบสาวให้ได้เข้าใจเปล่า
ฮะ นี่แกถามมันหรือยังว่าอยากให้ช่วยหรือเปล่าอ่ะ
นี่ Cartoon Cat ถ้าเกิดว่าแกให้ฉันช่วยเกี่ยวกับการจีบสาวนะฉันจะให้ขนมแกบอกไว้ก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวฉันจะไปช่วยแกเองมาเราเริ่มไปไม่ได้ดีกว่าสามคนนี่เจ้า Cartoon Cat แกแกเข็นเจ้าศาสตราจารย์อีกคนนี้ไปแล้วกันเดี๋ยวฉันเดินนำไปก่อนแล้ว
นี่ฉันไม่ใช่ศาสตราจารย์เอ็กนะเออฮะนั่นไงกำลังจะออกจากบ้านพอดีเลย
มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
แอบแอบแอบก่อนแอบก่อนเร็วแอบก่อน
มันมาแล้วเร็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 วต้องเอฟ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 มันมาแล้วต้องเอฟเบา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 เข้าใจไหมเบาเบา
เจ้าหมีบอกเจ้าแมวสิ
Okay.
เจ้าแมวแกรีบมาเร็วเร็วเร็วรีบมาสิเอาเอา
อ่ะอ่ะ
เอา
อ่ะเอา เอาเจ้าหมีแล้วทำไมเจ้าแมวเอารถเข็นมา
เอา นั่นน่ะดิ แกจะเอาตะกร้ามาทำไมเจ้าแมวฮะแกจะเอาตะกร้ามาทำไมฮะไม่เข้าใจเลย
เอา นั่นไง
นั่นไง
นี่เจ้าหมีแกบอกให้มันเอาตะกร้ามาเหรอฮะเราไม่ได้ซื้อขนมที่เซเว่นนะ
ฉันไม่ได้บอกให้มันเอาตะกร้ามาซะหน่อย
อ่าว่าไงครับคุณผู้หญิงอ่าไส้กรอกอันนี้นะครับไส้กรอกอ่าว่าไงครับคุณผู้ชายรับอะไรดีอาจจะ อ่า คุณผู้ชายครับคุณลูกค้า อืม รบกวนไปเล่นไกลๆได้ไหมฮะ พอดีลุงจะขายของนะครับ
เนี่ยไม่ได้ผลเห็นไหมล่ะต้องใช้นักร้องอย่างฉันเจ้าหมีดูสิเล่นกีตาร์ไม่ได้เรื่องเลยดูนะดูฉันนะฉันต้องร้องเพลงไปด้วยจามาจะจริงจามาจะจริงจามาจะจริงจาจามาจะจริงจามาจะจริงจามาจะจริงจา
นี่ นี่อย่าเลยดีกว่าโอ้โห จบแล้ว นายชาวบ้านอันตราย
จามาจะจริงจาอ้าวเจ้าหมีแกจะไปไหนเลยอ่ะ
เดินหนีดีกว่า
แม่ครับแม่ครับ ใครมาหอนแถวนี้เนี่ยดูสิแม่
โอ้ยนี่ลูกเขาไม่ได้หอนเขาร้องเพลงแต่ว่านะ
เอาเหรอ
แม่ร้องเพราะกว่าเยอะเลยนี่สมัยก่อนนะสาวๆเนี่ยบริทนี่สเปียร์ก็สู้แม่ไม่ได้นะนี่เดี๋ยวแม่จะร้องเพลงให้ดู
โอ้ ตายแล้ว
เชียบปะตื้อเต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 อเชียบปะเตอ
เออ แม่ครับ อย่าให้ใครเขารู้นะว่าเราเป็นแม่ลูกกันผมไม่อยู่แล้วผมไปเล่นกับเพื่อนตรงนู้นดีกว่าไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เอาลูกไปไหนล่ะแม่ยังโชว์ไม่จบเลยนี่สมัยสาวๆแม่เนี่ยดังกว่าบริทนีย์สเปียร์อีกนะ
เชฟ คุณชอบไหมครับไหมครับกู้ชาย
งะอะไรเนี่ยแผนแย่หมดเลยเจ้าหมีแกกินไปได้ยังไงเนี่ยเจ้าแมวมันเลี้ยงอาหารนะฮะเออนี่แกทำอะไรของแกเนี่ยเจ้าหมีฮะแผนแตกหมดเลยอะ
เอ้า ก็มันอาหารน่ากินทั้งนั้นเลยถ้าเกิดฉันไม่กินก็เสียดายของแย่สิ
นี่สรุปมาเป็นพ่อสื่อหรืออะไรกันแน่เนี่ยฮะ
ไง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 มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นนั่นแหละจับมันจับมันขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยนั่นแหละเรียบร้อยเสร็จพวกเราละ
Oh my god.
สวัสดีคุณสุภาพสตรีคงงงมากสินะว่าถูกจับมาที่นี่ได้ยังไง <laughs> กว่าจะจับเธอได้นี่มันลำบากมากเลยนะรู้ไหม เอาละต่อไปฉันจะเอาเธอไปทำอะไรดีล่ะเอาไปขายกับด็อกเตอร์ดีกว่ามั้ง <laughs> เฮ้ยนี่พวกแกจะยืนรอใครมาตัดริบบิ้นไม่ทราบจัดการมันสิ
Get over here!
ปิดบัญชีมันเลยพวกเราจัดการมันนะนั่นละแถว <laughs> อย่าพยายามนะนะคุณผู้หญิงรั้วนี่นะทำมาจากเหล็กชั้นเยี่ยมไม่มีใครสามารถทำลายมันได้หรอกนี่แล้วฉันจะบอกอะไรอีกอย่างนะนี่นะเป็นเหล็กแบบเดียวกันกับที่ทำโล่กัปตันอเมริกา <laughs> รับรองว่าแข็งแกร่งขนาดนี้เธอไม่สามารถช่วยเขาได้หรอกอยู่นิ่งๆซะคุณผู้หญิง
มาเจ้าหมีมาเร็วจัดการเลย
อ่ะจัดการเลยนะนี่แน่
อาจจะอะ
ปิ้ง <laughs> ไหนขี้โม้ดีนักไม่เห็นจะทนอะไรเลยฉันก็ว่าแป๊บเดียวก็หายแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นก่อนคุยกันนะ
เออจัดการแล้วเจ้าแมวนั่นแหละ
จัดการมันเลยนี่ไงนั่นแหละเรียบร้อย <laughs> สมน้ำหน้า
นั่นแหละนั่นแหละ เรียบร้อย เอ้ยเจ้าแมวตัวนั้นโดนลุมอยู่นี่เธอไปช่วยเร็วเจ้าแมว
ฮะ ไปช่วยเร็วไปช่วยเร็วไปช่วยเร็วฮะแมวโดนลมเหรอเฮ้ยเราต้องไปช่วยแมวนะเร็วเร็วเร็วเราต้องไปช่วยแมวเร็วเร็ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงข้างหลัง
หญิงการ์ตูนแมวหญิง
ใช่ มาช่วยแล้วจัดการมันเลย
จัดการมันเลยไปจัดการมันเลยไป
อุดอุดเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้
เร็วจัดการมันโอ้โห ไปเลยสู้ๆเร็วๆตีมันตีมัน
สู้สู้แล้วสู้ แล้วพวกเราจะนิ่งอยู่อย่างนี้เหรอ
นี่ไงแกแกต้องมาสู้กับฉันฮะแกนี่ไงแล้วก็ไปสู้มันสิยืนนิ่งเหรอฮะยืนนิ่งเหรอ
ตีตีมันตีมันฝั่งนี้นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่ไง
หุย
นี่ไงยืนนิ่งเหรอฮะ
กินเข้าไปแล้ว เจ้าแมวมันกินเข้าไปแล้วเรียบร้อย
นี่ไง ตีมันตีมันเรียบร้อย
โอ้โอ้โอ้อย่ามากินฉันอย่ามากินฉัน
อี อ่าอ่าตีมัน
นั่นแหละ ตีมัน
อ่านั่นแหละตีมันจัดการมันเลยจัดการมันนี่ไงกินไปแล้ว
เรียบร้อยโอ้โห
อี
นี่ เราว่านะทั้งคู่อ่ะ เหมาะแก่การเป็นคู่รักกันมากๆเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่ทั้งคู่เหมาะกับการเป็นคู่รักกันมากเลยคู่รักที่สยดสยองที่สยดสยองที่สยดสยองที่สุดในโลกเย
โอ้อะไรจะโหดปานนั้นเนี่ย
้ เย้
เงอะนี่เจ้าหมีเราว่านะเราไม่เหมาะกับการเป็นพ่อสื่อเลยอะ
แกไม่เหมาะแต่ฉันน่ะเหมาะ